สุภาษิตบทที่ 28 ข้อที่ 20 คนที่ซื่อสัตย์จะได้รับพระพรมากมายแต่คนรีบเร่งทางลัดจะถูกลงโทษในข้อนี้บอกว่าคนที่ซื่อสัตย์คือดำเนินงานต่างๆของเขาสอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระเจ้าเรียกว่าคนที่ซื่อสัตย์ตามความหมายในข้อนี้ส่วนผู้ที่เร่งรีบใช้ทางลัดเพื่อจะมั่งคั่งคือสนใจแค่ประโยชน์ของตนเองสนใจแค่ทำยังไงให้ฉันรวยขึ้นทำทุกวิธีทางแม้นมันจะไม่สอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระเจ้าก็ไม่สำคัญฉันทำทุกวิธีทางที่ฉันจะรวยขึ้นไม่สนใจว่าใครเดือดร้อนบ้างคนเช่นนี้สุดท้ายจะถูกลงโทษแต่คนที่ซื่อสัตย์ทำสิ่งที่พระเจ้ามอบให้เขาทำอย่างสัตย์ซื่อเขาจะเต็มไปด้วยพระพรไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ในชีวิตของเขาก็จะได้รับพระพรเมื่อเขาสัตย์ซื่อในสิ่งต่างๆที่เขาทำนั้นวันนี้ไม่ว่าเราจะมีบทบาทมากหรือน้อยในคริสตจักรในที่ทำงานหรือในครอบครัวของเราก็ไม่สำคัญเลยต่อให้เป็นงานเล็กๆเราเป็นแผนกเก็บขยะเป็นแผนกพับกระดาษหรือทำอะไรก็ตามเป็นแจกสูจิบัตรในโบสถ์ให้เราสัตย์ซื่อในส่วนที่เราทำไม่ว่างานเล็กหรืองานใหญ่ก็ตามเมื่อพระเจ้ามอบให้เราทำเราก็สัตย์ซื่อในส่วนที่เราทำนั้นแล้วเมื่อเราซื่อสัตย์เนี่ยเราจะได้รับพระพรอย่างมากมายในคำว่าได้รับพระพรอย่างมากมายเนี่ยถ้าแปลแบบนึงคือว่าเปี่ยมล้นด้วยพระพรซึ่งเป็นในแง่ของการได้รับพระพรจากพระเจ้าและได้รับพระพรจากคนอื่นๆรอบข้างเพราะว่าคนที่ซื่อสัตย์มักจะได้รับความไว้วางใจจากผู้อื่นและแน่นอนเขาจะได้รับพระพรที่พระเจ้าทรงประทานให้กับเขาเพราะว่าลักษณะของความซื่อสัตย์นี้เป็นลักษณะของคนของพระเจ้าที่แท้จริงคนเหล่านั้นที่ซื่อสัตย์ในการประกาศข่าวประเสริฐในการบอกเรื่องพระเจ้าให้กับคนอื่นแม้จะถูกต่อต้านถูกข่มเหงถูกขัดขวางเขายังคงประกาศต่อไปเขายังคงแจกใบปลิวต่อไปเขายังคงสัตย์ซื่อต่อไปสุดท้ายเขาจะรับพระพรอย่างมากมายคนที่ซื่อสัตย์ในการดำเนินชีวิตตามพระคำของพระเจ้าตามความจริงยืนหยัดจนวันสุดท้ายยังไงฉันจะเชื่อฟังพระคำฉันจะทำตามพระคำพระเจ้าบอกให้ฉันทำอย่างนี้ฉันจะซื่อสัตย์จนวันตายฉันจะทำจนสุดความสามารถชีวิตของเขาจะเต็มเปี่ยมไปด้วยพระพรพระสัญญาแห่งพระคุณจะบริบูรณ์ในชีวิตของเขาเขาจะเต็มไปด้วยพระพรฝ่ายวิญญาณในพระคริสต์เช่นการได้รับการให้อภัยความชอบธรรมการเป็นบุตรของพระเจ้าการมีชีวิตนิรันดร์การครอบครองร่วมกับพระคริสต์หรือสารพัดพระพรนานาประการในฝ่ายวิญญาณจะเกิดขึ้นกับคนเหล่านั้นที่เป็นประชากรของพระเจ้าแล้วประชากรของพระเจ้ามีลักษณะยังไงเป็นคนที่ซื่อสัตย์เพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำให้เขาซื่อสัตย์ในสิ่งที่พระเจ้ามอบหมายให้กับเขาได้ทำแล้วก็คนเหล่านี้ก็เลยเป็นการพิสูจน์ตัวไงใช่แล้วฉันนี่แหละคือคนเหล่านั้นแหละที่จะรับพระพรนานาประการจากสวรรค์ข้อนี้จึงบอกว่าคนซื่อสัตย์จะรับพระพรมากมายแต่ คนที่เร่งรีบแสวงหาความมั่งคั่งจะไม่พ้นผิดเขาพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อจะรวยขึ้นมั่งคั่งขึ้นทำทุกวิถีทางเพื่อจะให้ได้เงินมาไม่ว่าเขาจะทำใช้วิธีผิดกฎหมายหรือเป็นวิธีที่อันตรายต่อผู้อื่นฉันก็ไม่สนฉันจะทำเพื่อให้ได้สิ่งนี้มาคนที่มีท่าทีเช่นนั้นสุดท้ายเขาจะติดกับดักแห่งความโลภหากเขาใช้วิธีที่ไม่ยุติธรรมวิธีที่ผิดศีลธรรมเพื่อจะได้ทรัพย์สินเงินทองมาสุดท้ายแล้วไอ้ทรัพย์สินเงินทองนั้นจะเป็นกับดักของเขาเขาจะไม่พ้นความผิดทั้งต่อพระเจ้าและต่อมนุษย์ดังนั้นในข้อนี้จึงบอกว่าคนที่เร่งรีบร่ำรวยจึงถูกเรียกว่าคนโลภที่เร่งรีบคือเขารีบที่จะร่ำรวยจนกระทั่งติดกับดักแห่งความโลภจงแสวงหาที่จะเป็นคนที่ซื่อสัตย์ไม่ใช่แสวงหาเป็นคนที่ร่ำรวยอย่างรวดเร็ว